ยานเนยานบุญบ่สมดุลเจ้า ยานพักกะเดา คมคมบ่สมลาบไก่ แม่นบ่น้อเจ้าว่าอ้ายกว่าไผ ยานมาตีแกงเว้าใส่ ให้อายนั้นขึ้นฮอนนำ เจ้า งามราวันเปรียบปานนางฟ้า ยานวาสนา คู่สมคู่ควรงามคำ เจ้าเป็นหงส์สูงทรงกว่านี้ตัวดำ
บ่เถียงเลยบ่เถียง
ปล่อยใจถลำยานเขาทำให้ใจช้ำใจ ยานเด ยานใจเพมา เศรษฐีเงินทาง มาอ้อนพนางจากไป เจ้าเป็นคนติดดินคือหัวขิงไข่ ย่านเจ้าเอาไปตัดใบ ทิ่มไว้บ่ปักลงดิน
สโลฮะ แนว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 
สะสะแต่สิหัวหยัง
แนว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 
ไปหัวหน้าเจ้า
แนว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  ฮึบ ฮึบ แนวแนวแนว แนวแนวตุ๊ดแนวแนวแนว
ยานเดยานบุญ
โอ้ย
ว่าใส่เกาะ
โอ้ยเจ้า งามลาวัน ปานนางฟ้า ยานวาสนา สมคู่ควรงามคำ เจ้าเป็นหงส์สูงทรงกว่านี้ตัวดำย่านเดย่านใจถลำย่านผู้ทำ
ให้นี้ช้ำใจ ยานเด ยานใจเพมา นางสิวะ
เศรษฐีเงินทาง มาตอนพานางจากไป นี่เป็นคน
ติดดินคือหัวขิงไข่
ย่านปูเอาไปตัดใบ ทิมไว้บ่ปักลงดิน นี้เป็นคน
ติดดินคือหัวขิงไข่ ย่านเจ้าเอาไปตัดใบ ทิมไว้บ่ปักลง
เด่น
มันสิปักได้จังไหนครับ มันปัก
ปักบ่ลงนะครับรุ่นนี้ครับ
ดินแกน
หมอแม่มันปักลงยังจังไหน
อันจังได
ต้มไก่มือละเก้าเทียพุ่นน่ะ
โอ้ยยังปงบ่ทัน
แม่น
โอ้ยลาหามาอีกแล้ว
ไอ้
ฮะ